เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าเด็กดีควรพูดจาให้ไพเราะ และพูดขอบคุณ ขอโทษให้ติดเป็นนิสัยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับการนั่งค่ะ การนั่งของเราอาจจะมีหลายแบบนะคะ นั่งยองๆ นั่งขัดสมาธิ นั่งพับเพียบ นั่งชันเข่า นั่งกอดเข่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการนั่งแบบเด็กดีมีมารยาทควรนั่งแบบใด มารยาทในการนั่งกับผู้ใหญ่นะคะท่านั่งที่ถูกต้องเมื่อเด็กๆอยู่กับผู้ใหญ่ หากเด็กๆนั่งกับพื้น ควรที่จะนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย หากเด็กๆนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ ควรนั่งขาชิดให้เรียบร้อย มือวางให้เป็นระเบียบ ไม่ควรนั่งไขว่ห้างนะคะ เพราะจะดูไม่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมารยาทในการนั่งรถนะคะ เด็กๆจะต้องนั่งในที่ของตนเองแล้วคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ไม่ยื่นมือออกนอกหน้าต่างและไม่เล่นซุกซนในรถนะคะ หากนั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็จะต้องเกาะผู้ปกครองให้แน่นๆ และไม่เล่นชูไม้ชูมือออกนอกรถนะคะ สุดท้ายค่ะเด็กๆ มารยาทในการนั่งรับประทานอาหาร นั่งในท่าที่ถูกต้องนะคะ ไม่เคาะจานเล่น หรือว่าเล่นพูดคุยในขณะรับประทานอาหารนะคะเด็กๆ และบันทึกร่องรอยของเราในวันนี้หน้าที่ 51 ให้เด็กๆ โยงเส้นจับคู่พยัญชนะตัวคอคนกับสระให้สัมพันธ์กันค่ะ คำแรก คออะคะ คออาคา คออิคิ คออีคี คออึคึ คออือคือ คออุคุ และคออูคู ต่อไปหน้าที่ 52 ค่ะ ให้เด็กๆ ขีดกากบาททับภาพเงาสะท้อนในกระจกของเด็กที่แสดงการนั่งอย่างมีมารยาท สังเกตดูข้อที่ 1 เด็กหญิงใส่เสื้อสีชมพู นั่งพับเพียบ สังเกตที่มือนะคะว่าเขาเอามือวางไว้ตรงไหน เลือกข้อที่ถูกต้อง